พรีเมียร์ลีกเกมเปิดฤดูกาลของแมนยูเจอกับฟอเรสต์
ไอ้ซุ่มสูเจอกูถล่มแท้เกมนี้
โอ้มึงจะคุยอะไรแบทแมนฟามือใส่หูยกบาทได้นี่
เออเดี๋ยวกูจะจัดการมึงเดี๋ยวนี้วะไอ้เจอกันเพื่อน
ว้ายไอ้แบทแมนกรีดกรีดไอ้แบทแมนกรีดจ้าเย้
เอาอีหลาตัวคนประเทศใดนี่
ประเทศไทยจ้า
โอ้มาไก่เนาะมาจังไดล่ะ
รถผับป้าค่ะ
เฮ้ยไปสีกรูปบักไอโอนานาลงมาดูไผไปขึงไว้ว่าขินตาไว้เอาน้องๆเอาเอาเอาเล่นตามแผนนะเว้ยเกมแรกแหกมันในไอ้ในเด้อเย็ดไอ้เสียนาเด้อกูปักคุยไว้หลายพร้อมไป
เฮ้ยเมสซี่เตะตรงจุดนี้เด้อที่ไอ้ mark ไว้เนี่ยนะนับเก้ากันสามสองหนึ่ง
อืมยิงเหลี่ยมไหนดีว่ารอบนี้ยิงฟรีคิกบ่คมเลยช่วงนี้โหดหมอยหลีวะ
เฮ้ยสูจะเกินเซนนี่เลยผู้ใดเกินมากกูตีเล็บขบแท้มึงเหรอ เอาจังไหนดีวะซัดเต็มคอเลยบ่วะ
เอาเอาก็เอาวะ ซัดมึงจะบัด โอ้ยไอ้เมสซี่มันยิงบ่คมกูจะเปลี่ยนตัวยิงใหม่เออบอลมาเนาะ
โอ้ยจอปานนี้กูยิงยิงบ่เข่าอยู่กูคุยใส่เขาไว้หลายอยู่โอ้ยเสียดายเด้ โอ้ยปั่นเหล่นทางอู้ยหลุดออกไปดื้อๆเสียดายเด้ เอาเพื่อนเปิดมาแม่ย้อนมาแม่กูลงแล้วกูลงแล้วซัดเอาจากปากกันแล้วโอ้ยสาใจโว้ย ขึ้นนำแมนยูแล้วโว้ยบักแบทแมนอยู่ใส่ไหมกูตบจากปากได้แล้ว โว้ยเว้ย สะใจไว้เพื่อน เป็นไง บักแบทแมนมึงเห็นบอมึงรู้ไปว่าเขายิงยังไงแบทแมนเบิ่งกูไว้เอ้ย ซับเต็มคอเนี่ยเป็นไง โอ้โอ้โอ้ยกูเหยียดมือมาถึงเอ้ยเข่าซ้ำแม่งเอ้ย โอ้ยสุกปล่อยเขายิ่งคักแน่เนาะสุมหาสูเอ้ยสู้ต่อนะเว้ย เอ้ยสาใจเว้ย เฮ้ยจอขนาดนี้โอ้ กูยิงบ่เข้าได้จังไดวะจอขนาดนี้เฮ้ยวาลั่นแบกมันคือลงบ่ทันวะมันเป็นยังไงวะมันขึ้นแลนสลับตามที่เขาบอกกันไว้เลยก็มันจังไหนนะครับกระทรงผมลงตัวเออกระลู่อยู่แต่ว่ามันต้องเบียงออกไปบังจังสั้นไหม
ยิงทำไมหมุนโอ้ข้ามเอ้ยมึงยิงออกไปได้ยังไงวะโอ้ย
บักหมุนบักหามเอ้ยจอป่านนี้มึงยังยิงบ่เข้าอยู่เนาะ
ปาดหักเข่าหัวหลายโพดหมุนเอ้ยเหลือใจแท้น้องน้องเอ้ยเอาเอาไหมเอาไหม
เฮ้ย พักครึ่งแล้วถึงนับหนึ่งศูนย์โคตรด่ากูแท้งานนี่เฮ้ยเสียวหลังเด้เนาะโค้ชแต๊กต้องปวดหัวแน่นอนครับเพราะว่าแมนยูถึกนำหนึ่งศูนย์ค่ะ
เฮ้ยครึ่งหลังมึงว่าไผสิได้ลงมามึงกับกูมันต้องกูอยู่แล้วมึงลงดูแล้วกูบ้างพวกตัวมีอาการล่าจากเกมคอมมูนิตี้ชิลเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนหนายกแผงเลยเด้อโอเคบ่
โอ้ยเสียดายดิยิงบ่เข้าได้จังไดวะ
เฮ้ยบ่เป็นหยังน้องสู้ต่อไปดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆเว้ยโอเค
เออเสียบข่อยเอ้ยกรรมการขึ้นมาเป่าว่าเอ้าลูกได้เปรียบเอ้าฟิล์มปงโยนมาไหมเพื่อนใจมาเออโอ้ยเป็นไง
จอขนาดนี้เขาบ่พลาดอยู่แล้ว เมสันกินวูดกลับมาแล้วโว้ยกลับมาแล้วโว้ย
จ่ายมาเพื่อนจ่ายมาเอาถ่ายอยู่เร็วๆส่งมาเม็ดส่งมา
สัตว์มันจะบาดกันนะจอป่านนี่ขนคิ้วไม่ฮะล่ะประตูห้ามได้อ่ะเอ้ย yes มันต้องยังซี่น้องดันไปเรื่อยๆดันไปเยี่ยมตบมือให้ ว้ายยิงคมๆกว่านี้นะโว้ยมึงยิงกากกับว่าผ่านมือกูดอกซ้ำเนี่ยเฮ้ยชีวิตเฉือนชนะว่ะบ่ได้กินกูดอก เฮ้ย เฮ้ย ใส่ไกวก็ได้ว่าเอ้ยบ่เขาเด้งได้ว่าอู้เสียดายดิ เออกรรมการครับอันไอ้นี่แล้วเหยียบมือผมครับ
เฮ้ยมันจุดโทษได้ยังไงวะเฮ้ยมันลูกปะทะกันนะเฮ้ยจานมึงเบิ่งดีดูเฮ้ยจังไหนวะเฮ้ยเออเขาเบิ่งมาดีแล้วโตไปกระแทกเขาจากด้านหลังเนี่ยเห็นปะ เฮ้ยมันเป่าจุดโทษได้ยังไงวะ
เฮ้ยช่วงนี้บ่ค่อยมั่นใจเรื่องจุดโทษเลยเฮ้ยซัดไปเลี่ยมใดดีวะ โคตรด่ากูละรอบนึงเลยเนี่ย ซัดไปทั้งขัวคือเก่าเนี่ยว้ายไปปัดกูได้เฉย
เฮ้ยเมสซี่ได้ยังไงอ่ะนาบ่คือพ่อกูตัวไปยังไง
ซัดไปทั้งขวาเต็มคอกูเลยนะเอ้ยมันปัดได้ยังไงวะเมียงเออจิปล่อยเข่าก็บ่ได้เนาะกู ซัดเต็มขวาจากปากกันเอ้ย สองหนึ่งโว้ย ว้าย เป็นไงแมนยูกูแมนยูเฮ้ย พวกข้าโดดมามือซัวปากกูโอ้ยแขวหักละมั้งนี่กู
เฮ้ยเฮ้ยหลุดเดี่ยวยังไงวะซัดเต็มคอไปเลยยาวว้าวมีเวลาคิดยิงซัดสวนไปนี่ละตรงๆนี่ละเป็นไงมึงเก่งบ่เซฟเมสซี่ได้แต่เซฟกูบ่ได้ดอกโว้ยยาวว้าย สะใจครับว้าว
ผมเจดอนซันโชคนเก่ากลับมาแล้วครับ
Uriel Antuna.
ว้ายหลุดเดียวขนาดนี้โบว่าผ่านหรอกครับผมไม่สันกินบูดครับว้ายมาครับโคตรแตกกอดเนี่ย ว้ายสะใจโว้ย เอ้ยเอ้ยค่อยๆเข้าไปมันเล็บซัวตากันแน่สู้นะเออ
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defence.
เฮ้ยหลุดเดียวนี่ว่ายิงง่ายๆมันบ่แม่นเฮาไว้ต้องดึงออกก่อนแล้วค่อยปั้นหนี เก่งไดไอ้เจ้าเก่งบ่ประตูเก่งบ่ เซฟแมสซี่ได้ว่าได้แปลว่าที่เซฟเมสันกินวูดได้เด้อครับว้ายสะใจครับผมกลับมาแล้ว เย้เกมแรกแหกหมานเฮาว้าว
อ๋อขอบคุณหลายๆครับผมที่ออยไห้เนาะ เฮ้ยขอบคุณหลายๆครับผมออยแมงไหนกูก็เต็มที่แล้วกูกำลังสิเป็นข่าวเซฟลูกยิงแมสซี่ได้กูเละซ้ำโอ้ยบ่เป็นหยังเพื่อนสู้ไหม เฮ้ยสุดยอดอีหลีว่ากินบูโตเนี่ยเฮ้ยเขามันสุดยอดอยู่แล้วเพื่อนเฮ้ยขอบคุณหลายๆครับแบทแมนบ่เดี๋ยวกูตบแบทแมนขึ้นเป็นตัวจริงเลย <laughs> มึงเจอของแข็งแล้วแบทแมนเออเจอกูแท้เพื่อน
เมสันโตคือใส่โอกาสบ่ค่อยเปลืองแล้วก็ลงมาแล้วก็ซัดประตูใช่พร้อมโตคือสุดยอดแท้
ธรรมดาเลยเอ้ยผมอยากล้มบักแบทแมนลงมาอยากขึ้นเป็นตัวจริงแทนแกแกขึ้นมาก็โดนแล้วเขาสุดยอดบ่กันนะโช
เยี่ยมไปเลยเพื่อนเจ๋งว่ะ
เมสันกินวูดที่ไหนเฮาตกใจเลยกลับมาแบบโคตรโหดเลยวะอีหลี
โค้ชแต๊กครับเกมแรกแหกมันถือตบก่อนเกือบรับแต่กลับมาได้นะครับเนาะโอ้เยี่ยมครับได้เมสันกินวูด top form กลับมาใส่งานพร้อมโอ้ยดีใจน้ำหลายๆครับผมเอ้าคิดว่าจังไหนนะครับสำหรับฟอร์มกรีนวูดมื้อนี้ครับ
ครึ่งแรกซีเมนมีอาการล้าจากเกมคอมมูนิตี้ชิลก็เลยจำเป็นต้องส่งกรีนวูดลงไปแก้สถานการณ์ก่อนครับผม
ครับแล้วกรีนวูดก็ได้แสดงให้โค้ชแต๊กได้เห็นแล้วว่าบ่แม่นขอนไม้สีเขียวธรรมดาสามารถเฮ็ดสถานการณ์พลิกกลับมาได้พร้อมแม่นบ่ครับ
อัจฉริยะสุดๆไปเลยครับกรีนวูดคืออัจฉริยะลูกหนัง ของแท้ครับสุดยอดอีหลีครับผม
ครับผมหลังจากนี้ไปตลาดยังบ่ปิดโค้ชแต๊กคิดว่าสิซื้อตัวใดเสริมเข้ามาอีกบ่ครับซอยบอกแฟนๆนะครับเพิ่นถ่ายอยู่ครับผม
เด็กน้อยแต่ละตัวที่กลับมาจากยืมโตมันเล่นดีทุกตัวแล้วผมต้องพิจารณาขายออกไปก่อนครับจังสิซื้อเข้ามาอีก
ขอบคุณหลายๆครับโค้ชแต๊กเตสัมภาษณ์ครับหวังว่าสิได้เห็นตัวท็อปๆเข้ามาในทีมอีกนะครับเด้อ